รัฐบาลไทยได้ร่วมลงนามในข้อตกลงอาร์ทิมิสเพื่อร่วมโครงการสำรวจอวกาศซึ่งสหรัฐเป็นผู้ริเริ่มและมีหลายประเทศเข้าร่วมอยู่อ้างอิงจากแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐครับ การลงนามในข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นในวันจันทร์นะครับในพิธีที่มีตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐและไทยร่วมลงนามก่อนที่สหรัฐจะประกาศต้อนรับไทยในฐานะประเทศผู้ร่วมลงนามลำดับที่ 51 อย่างเป็นทางการครับ ข้อตกลง Artemis หรือว่า Artemis Accords นั้นเป็นข้อตกลงในระดับผู้ภาคีที่เริ่มจัดทำขึ้นโดยสหรัฐและพันธมิตร 7 ประเทศและมีการลงนามครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 2020 นะครับโดยมีจุดประสงค์มุ่งเน้นการสำรวจและใช้งานอวกาศอย่างสันติรวมทั้งทำหน้าที่เสริมสร้างความร่วมมือในโครงการ Artemis เพื่อสำรวจดวงจันทร์และ อวกาศร่วมกับองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่า NASA นะครับ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยว่าความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนภาพของการเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐและไทยที่ยืนยาวมากว่า 190 ปีขณะที่การเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนของ2ประเทศก็ได้ช่วยส่งเสริมสันติภาพและความรุ่งเรืองให้แก่กันมาเสมอนะครับ